สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงศิริกุลชัยพิสุทธิ์สกุลนะคะ อายุรแพทย์โรคไตประจำโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะสำหรับการแนะนำอาหารในคนไข้ไตเสื่อม ขึ้นอยู่กับคนไข้ไตเสื่อมนั้นอยู่ในระดับไตเสื่อมระดับที่เท่าไหร่ เนื่องจากไตเสื่อมเรื้อรังมีทั้งหมด 5 ระดับความรุนแรง วันนี้หมอและทีมนักกำหนดอาหารประจำโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน ได้จัดทำวิดีโอคลิปขึ้นมา 4 หัวข้อ เพื่อแนะนำกลุ่มคนไข้ที่ล้างไตแล้ว เป็นกลุ่มที่ไตเสื่อมมากที่สุดแล้ว เนื่องจากเกลือแร่จะผิดปกติได้ง่ายที่สุด โพแทสเซียมมีผลต่อกล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกาย ถ้าโพแทสเซียมต่ำเกินไป หรือสูงเกินไป จะมีผลทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวผิดปกติ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือแม้กระทั่งขยับเคลื่อนไหวไม่ได้เลย ที่เป็นอันตรายคือกล้ามเนื้อหัวใจ อาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตได้ วันนี้นักกำหนดอาหารจะมาแนะนำอันไหนที่ทานได้บ้าง หรืออันไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยง
โพแทสเซียมเราจะพบในผักผลไม้และธัญพืชนะคะ มันจะมีอยู่3ระดับด้วยกัน โพแทสเซียมที่สูงนะคะ โพแทสเซียมที่อยู่ในปานกลาง และกลุ่มโพแทสเซียมที่อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ สำหรับคนไข้ที่ล้างไตแล้วสามารถที่จะทานโพแทสเซียมที่อยู่ในระดับปานกลางและระดับต่ำได้ ส่วนในกลุ่มโพแทสเซียมที่สูงเราควรจะหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น ผักที่มีสีเข้มๆ สีเขียวเข้ม สีเหลือง สีส้ม และสีแดง เช่น ผักชี หัวปลี บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง คะน้า สะเดา สตอ แครอท นะคะ พวกกลุ่มนี้จะสีเข้มนิดนึง ต้องระวัง รวมทั้งน้ำผักผลไม้ มีมันเทศ มันม่วง มันฝรั่ง ฟักทอง และอะโวคาโดด้วยนะคะ ส่วนในตระกูลธัญพืช ต้องระวังถั่วแดง ถั่วดำ ข้าวสีนิล และข้าวไรเบอรี่ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ต้องระวังก็คือกล้วย แก้วมังกร เกรวี่ กระท้อน ทุเรียน ขนุน มะขามเทศ น้อยนา เม็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็น้ำส้มคั้นรวมทั้งน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ผักที่มีโพแทสเซียมอยู่ในกลุ่มปานกลางนะคะ ที่เราสามารถที่จะทานได้ก็คือมีถั่วฝักยาว ถั่วพู มะระ มะระแม้ว มะเขือยาว มะเขือเปราะ ข้าวโพดอ่อน ไชเท้า ตำลึง กะหล่ำปลี กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีโพแทสเซียมปานกลาง แต่มีเทคนิคของมันก็คือว่าคุณสามารถที่จะนำเอาผักกลุ่มนี้ไปลวกก่อน เพื่อที่จะลดระดับของโพแทสเซียมลง เราสามารถที่จะทานได้อยู่ที่ประมาณครึ่งทัพพีต่อวันนะคะผลไม้ที่มีโพแทสเซียมปานกลาง กลุ่มนี้คุณก็สามารถทานได้นะคะ ได้แก่มะม่วงดิบ ส้ม สับปะรด ลองกอง ชมพู่ สตรอเบอรี่ แคนตาลูป ฝรั่งและลูกพีช แต่กลุ่มนี้คุณสามารถที่จะทานได้ 4-5 คำเท่านั้นนะคะ ใน 1-2 สัปดาห์เท่านั้นเอง เพราะไม่งั้นถ้าทานปริมาณมากกว่านี้ ก็จะทำให้โพแทสเซียมเราค่อนข้างจะสูงค่อนข้างจะง่ายค่ะ ผักที่มีโพแทสเซียมต่ำกลุ่มนี้คุณสามารถที่จะทานได้ทุกมื้อนะคะ ได้แก่ฟัก แฟง แตงกวา น้ำเต้า มะละกอ ผักกาดขาว ผักกาดแก้ว ถั่วงอก ถั่วแขก บวบ กลุ่มนี้สามารถที่จะทานได้ 1 ทัพพีต่อมื้อได้อย่างสบายมากเลยนะคะ กลุ่มผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำเราสามารถที่จะทานได้ทุกมื้อนะคะ เช่น องุ่น ลูกแพร แอปเปิ้ล สาลี่ พุทรา มังคุด เงาะ ส้มโอ สามารถที่จะทานได้ 4-5 คำต่อมื้อ ทานได้ 3 มื้อเชียวนะคะ